พอดี วิ่ง run ที่สองไม่จบ จะเหลือรุ่นไหนก็แล้วแต่ รุ่นที่เหลือยังไม่ได้ qualify ในวันนี้ run ที่สองนะครับเก้าโมงนะ ถ้ารุ่นไหนที่ยัง qualify run สองไม่จบเจอกันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ qualify สักครู่นะครับสักครู่นะครับสักครู่ครับยังไม่พร้อมนะครับสามศูนย์สามนะครับ อู่ช่างท็อปบางใหญ่นะครับ ส่วน track B นะครับ ผักเมืองหนาวช่างอัศรยาแม็กเทคไทยแลนด์นะครับ พร้อมแล้ว burn ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
นี่ครับ run through คู่แรกเริ่มบันทึกเวลาแล้วนะครับ
สิบเอ็ดหนึ่งสามสี่ครับ A
ปั๊บเขาให้รันไปสิบจุดแปดครับ
สิบจุดแปดเจ็ดห้า B